จักสีเป็นสิบจังใดผู้ใหญ่ ห้า คือไงเถอะผู้นี้ เจ็ดแปด สิบเอานี่กลุ่มนี้เอาไว้สักก่อนเดี๋ยวรอรอบหลังรอรอบหลัง อย่าเพิ่งเป่า ได้สองอันก็เอาอันเดียวให้เป่าทีละอันห้ามเป่าทีละสองดิ สอง เอาใครยังใครยังไม่ได้ลูกโป่งใครยังไม่ได้ลูกโป่ง
เป่าลูกโป่ง
เอาหมอนี่คืออ่อนอวดใช่ไหม เอาวางขนมก่อน ผู้ใดมีขนมวางขนมผู้ใดมีเงินวางเงิน อมลูกโป่งไว้ถ้าเตรียมคือถ้าอมลูกโป่งห้ามเป่า ห้ามเฮ็ดขนมป้องเด้ อมไว้ซะก่อนอมไว้ซะก่อน
การ ละเล่นวันออกพรรษาครับ
กติกาผู้ใดเป่าแต่ก่อนเวลาชนะน็อกผู้ใดเป่าใหญ่ชนะคะแนน ฟังเสียงนกหวีดนะครับเริ่มจะเป่านกหวีดหมดเวลาจะเป่านกหวีดเมื่อเป่านกเวลาหมดปีดกำลูกโป่งไว้ของผู้ใดให้ใหญ่ที่สุดสิมีรางวัลให้ เข้าใจเนาะ รางวัลหยังว่าหันหมอว่ารางวัลหยังก็อยู่ในใจนี่ละ <laughs> เอาพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเตรียมตัว เอาเลยเอาเลยเอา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 ให้แตกเอาให้แตกเอาให้แตก เอานี่ไม่มีแห้งบ่นี่ไม่มีแห้งบ่นี่ เชื่อเชื่อ <laughs> อ่า อ่ามีแล้วสองสอง แตกแล้วสอง กำลูกโป่งไว้กำลูกโป่งไว้ <laughs> แตกก็ต้องกำ หมอนี่ผู้ใหญ่กว่ามูเลยเป่าได้หลายกว่ามู เอาไปรับรางวัลกับเอื้อยจุพูน เอามัดไปเอายางกับพี่พี่มียางอยู่ ผู้ใดแตก